ตอนนี้หลายๆ คนก็คงจะรู้จักกับโดมันทัส ซาโบนิส big man เชื้อสายลิทัวเนียของทีมอินเดียนาเพเซอร์สกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยและสามารถโชว์ฟอร์มที่ดี พาตัวเองไปติดทีมออลสตาร์ได้ 2 ฤดูกาลติดต่อกันแล้ว ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานของอินเดียนาเพเซอร์สมันจะไปไม่ถึงรอบเพย์ออฟก็ตามทีเถอะ แต่จากฟอร์มที่เขาได้แสดงให้เราเห็นเนี่ยมันก็คงจะพอบอกได้นั่นแหละครับว่าเขาก็เป็นหนึ่งในอนาคตของวงการบาสเกตบอลเหมือนกัน และการที่เขาสามารถที่จะสร้างฟอร์มพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยปัจจัยใหญ่ๆเลยก็เพราะว่าเขามีผู้ชี้นำและสั่งสอนอยู่อย่างใกล้ชิดครับ เนื่องจากพ่อแท้ๆของเขาเนี่ย เคยเป็นอดีตผู้เล่นของ NBA นั่นเอง แล้วที่บอกว่าเคยเล่นใน NBA เนี่ยพ่อของเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นระดับทั่วๆไปหากว่าเป็นระดับตำนานเลยทีเดียวครับ คำว่าตำนานที่พูดถึงเนี่ยมันการันตีได้ด้วย Hall of Fame เลยครับ อาวิดัส ซาบอนิสเนี่ยเป็นเซนเตอร์คนหนึ่งที่รับการพูดถึงว่า ถ้าว่าเขาได้เข้ามาเล่นใน NBA ตั้งแต่สมัยที่เขายัง peak ๆอยู่เนี่ยเซนเตอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาลมันอาจจะไม่ใช่คาริมอับดูจับบาร์ฮาคีมโอลาจูวอนชาคิลโอนิลวิลเชมเบอร์เลนหรือว่าบิลรัสเซลอีกต่อไปครับ แต่ว่ามันจะต้องเป็นอาวิดัส ซาบอนิสนี่แหละที่ครอบครองตำแหน่งเซนเตอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างแท้จริง มันมีอยู่หลายครั้งเลยครับที่เส้นทางที่จะปูไปสู่ NBA ของอาวิดัสเนี่ยมันถูกปูไว้อย่างสวยงามและสุดท้ายเส้นทางเหล่านั้นก็ถูกทำลายหายไป ย้อนกลับไปในปี 1985 นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยเขาถูก draft เข้ามาแล้วใน NBA ถูก draft ไปโดยทีม Atlanta Hawks เพียงแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเรื่องของบาสเกตบอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่บาสเกตบอลครับ แต่มันมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศมาเกี่ยวข้องด้วย อาวิดัสเนี่ยเป็นชาวลิทัวเนียที่เกิดมาในสมัยที่ประเทศลิทัวเนียเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตอยู่ แล้วหลาย ๆ ท่านก็คงจะทราบดีว่า 2 ประเทศที่เป็นคู่รักคู่แค้นกันในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยนั่นก็คงไม่พ้นอเมริกาและโซเวียตอย่างแน่นอนครับอาวิดัสเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ในสภาพตอนที่สังคมมันเป็นอย่างนั้นครับผม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาก็ได้ไปพบเจอกีฬาที่เรียกว่าบาสเกตบอลเข้า และเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรเนี่ยดึงดูดให้เขาลองเข้าไปทำความรู้จักกับมันดู และหลังจากนั้นเนี่ยเวลาไม่นานครับอาวิดัสในวัย 15 ปี ก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับแคมป์ฝึกรุ่นเยาว์ของสหภาพโซเวียตครับผม ผลงานที่เขาได้สร้างเนี่ยมันชัดเจนเหลือเกินครับว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ และเป็นอาวุธที่ทำให้โซเวียตแข็งแกร่งในด้านกีฬาชนิดนี้จริง ๆ ถ้าถามว่าตอนนั้นโซเวียตแข็งแกร่งแค่ไหนเนี่ยในปี 1982 อาวิดัส ซาโบนิสเนี่ยพาโซเวียตคว้าแชมป์โลกมาแล้วนะครับในรายการฟีบ้าเวิลด์คัพอเมริกาที่เป็นมหาอำนาจทางบาสเกตบอลในตอนนั้นก็แพ้กับโซเวียตที่นำโดยอาวิดัส ซาโบนิสไป หลายๆ คนเนี่ยอาจจะแย้งว่าในตอนนั้นเนี่ยอเมริกายังไม่ได้ส่งนักบาสใน NBA ไปแข่งด้วยซ้ำก็จริงครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามอเมริกาก็ถือเป็นมหาอำนาจของบาสเกตบอลอยู่ดี ด้วยความรู้ด้านกีฬาชนิดนี้ที่มันสูงกว่านานาประเทศอย่างมากมาย รวมไปถึงพวกโค้ชผู้ฝึกสอนอะไรต่างๆ เรื่องแผนการเล่น มันก็ทำให้อเมริกาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งนักบาสใน NBA ไปแข่งด้วยซ้ำอเมริกาก็ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆอยู่ดีครับ ช่วงเวลาถัดมาครับเมื่ออาวิดัสอายุได้ 18 ปีเนี่ยก้าวต่อไปของเขา ความสามารถและพรสวรรค์ที่เขามี มันก็ยิ่งเฉิดฉายทุกคนได้เห็นครับ เมื่อเขาเนี่ยเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคนเดียวสามารถทำได้ทุกอย่างเท่าที่มนุษย์จะทำได้จริง ๆ ทุกอย่างนี่คือทุกอย่างจริง ๆ ครับ ในสมัยที่อาวิดัสอายุได้ 19 ปีนะครับบิลวอลตันตำนานของพอร์ตแลนด์เนี่ยได้ไปเห็นอาวิดัสเล่น บิลวอลตันเนี่ยถึงกับพูดออกมาเลยว่าเขาตกใจมากที่ได้เห็นอะไรที่มันเหนือธรรมชาติขนาดนี้อยู่ในเกมบาสเกตบอล วอลตันเนี่ยได้บอกว่าเขาจะต้องทำ quadruple double ได้ โดยที่เขาใช้เวลาการแข่งขันเพียงแค่ครึ่งเดียวแน่ๆ quadruple double เนี่ยมันคือสิ่งที่มันเหนือกว่า triple double ขึ้นมาอีกครับ triple double เนี่ยมันคือการทำสิ่งดี 3 อย่างให้ได้ stat เนี่ยเกิน 2 หลักขึ้นไปถูกไหมครับ แล้ว quadruple double เนี่ยมันคือการทำ4อย่างครับผม แล้ววอลตันเนี่ยบอกเอาไว้ว่าอาวิดัสสามารถทำได้โดยใช้เวลาการแข่งขันเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าว่าเขาสามารถทำได้จริงเนี่ยเขาก็ไม่ใช่มนุษย์แน่นอนครับผม ในประวัติศาสตร์ของ NBA เนี่ยมีการทำ quadruple double เกิดขึ้นแค่ 4 ครั้งเท่านั้นครับ ตั้งแต่มี NBA มานะครับ เด็กคนนี้เนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลย เขามีความสามารถทางร่างกายที่เหมือนกับคารีมอับดุลจับบาร์ ทักษะของเขาก็เหมือนกับแลร์รี่เบิร์ดและพีทมาลาวิชรวมกัน แถมเขายังยิง 3 แต้มได้อีกต่างหาก ทักษะในการส่งบอลเนี่ยมันก็น่าเหลือเชื่อ วิสัยทัศน์ของเขามันเกินคำว่าเป็นเซนเตอร์ไปมาก การเลี้ยงบอลเมื่อได้เห็นก็ต้องตั้งคำถามว่าเขาเป็นเซนเตอร์จริงๆเหรอ นี่แหละครับสิ่งที่วอลตันได้บอกเอาไว้ แล้วด้วยทักษะที่เขามีขนาดนี้เนี่ยคงจะหนี NBA ไม่พ้นหรอกครับ NBA เนี่ยเป็นสถานที่ที่รวมเอานักบาสที่เก่งที่สุดในโลกมารวมกันถูกไหมในปี 1985 เนี่ยเขาได้เข้า draft ใน NBA ครับ แล้วเขาก็ถูก draft ไปโดยทีม Atlanta Hawks อย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนต้นนะครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาเล่นใน NBA ได้ในตอนนั้น อย่างแรกก็เรื่องของการเมือง อย่างที่ได้ไปบอกไปครับอาวิดัสเนี่ยมาจากสหภาพโซเวียต อเมริกันชนในตอนนั้นไม่ค่อยปลื้มโซเวียตสักเท่าไหร่นัก อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอายุของเขา NBA ในตอนนั้นไม่ได้อนุญาตให้ผู้เล่นชาวต่างชาติที่อายุต่ำกว่า 21 ปีเนี่ยเข้ามาเล่นในลีกได้ ซึ่งตอนนั้นอาวิดัสเขามีอายุได้ 20 ปีครับผม อายุยังไม่ถึงก็เลยต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปก่อน อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับผม ในปีต่อมา 1986 เนี่ยเขาก็ได้เข้า draft อีกครั้งหนึ่งครับ ในตอนนี้เขาอายุได้ 21 ปี ถูกตามกฎระเบียบทุกอย่างละ Portland Trail Blazers เนี่ยได้ทำการ draft เข้าไป คุณสมบัติทุกอย่างครบถ้วนเลยครับ อย่างที่ได้บอกไป แต่ปัญหาเรื่องการเมืองนี่สิครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงจริง ๆ อเมริกันชนก็ยังคงไม่ปลื้มโซเวียตเช่นเดิม ในตอนที่เขาถูก draft ไปโดยทีม Hawks ในปีก่อนหน้านะครับ อันดับรวมๆทุกรอบเนี่ยเขาถูก draft ไปในรอบที่ 4 นู่นเลยครับ อันดับรวมคือ 77 เลย ท้ายตารางเลยครับ อีกครั้งที่ถูก draft โดยพอร์ตแลนด์เนี่ยอันดับที่ 24 รอบแรก คืออีกนิดเดียวก็จะหลุดตารางรอบแรกไปแล้วครับผม การที่ผู้เล่นที่มีฝีมือมากขนาดนี้เนี่ยแทบจะไม่ผ่านการ draft ด้วยซ้ำมันก็คือปัญหาจากเรื่องการเมืองนี่แหละครับผม ตอนที่อาวิดัสเข้า draft เนี่ยตอนประกาศชื่อนี่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ตอนพูดชื่อประเทศเท่านั้นแหละ บอกว่าเขามาจากโซเวียตเนี่ย เสียงโห่ไล่ในตอนนั้นคือเรียกได้ว่ามีอย่างล้นหลามเลยครับ ล้นสนาม ถ่ายทอดสดอะไรเนี่ย เสียงโห่นี่คือกระหึ่มเลยครับ แล้วที่มันหนักกว่านั้นเนี่ยก็คือว่า ขนาดว่าผู้รายงานข่าวการ draft เนี่ยเขายังแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจนเลยครับ
Of the first round of the NBA draft, America's game, the Portland Trailblazers select Arvydas Sabonis of the Soviet Union.
Oh, well, now that's going to be an interesting selection. Good night, nurse.
Ridiculous.
ก็เนี่ยแหละครับ โดนไล่ขนาดนี้แล้วนะ แต่ใครจะรู้ครับว่าผู้เล่นที่ถูกผลักไสไล่ส่งมาขนาดนั้นน่ะ คือเพชรแท้ๆเลยครับ ก็นั่นแหละครับ ถูก draft ไปเรียบร้อย แต่ใครจะรู้ว่ากว่าที่เขาจะได้ลงเล่นกับพอร์ตแลนด์ที่ draft เขาไปเป็นเกมแรกเนี่ย มันคืออีก 10 ปีให้หลังครับ เขาเพียงได้ลงซ้อมกับพอร์ตแลนด์เล็กน้อยเท่านั้นหลังจากที่เขาถูก draft ไปเนี่ย ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งกลับไปเล่นในยุโรปครับ และเมื่อเขาถูกส่งกลับไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้กลับเข้าไปเล่นให้กับทีมชาติโซเวียตอีกครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้เนี่ยอะไรอะไรมันก็แย่ไปจากเดิมมากมายเหลือเกินครับผม ความเข้าใจที่ว่าเขาไม่ใช่คนรัสเซียแท้ๆเนี่ย หากแต่ว่าเป็นชาวลิทัวเนีย เขาก็ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเลย เมื่อไปที่ไหนเนี่ยก็ไม่มีใครต้อนรับ เขาก็ต้องพาตัวเองกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดที่ลิทัวเนียครับผม แต่ทว่าทั้งในการฝึกซ้อมให้กับสโมสรและทีมชาติเนี่ยเขากลับถูกโค้ชลงโทษโดยการให้ฝึกซ้อมอย่างหนัก มันทำให้เขาต้องประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ ACL ในที่สุดครับ แล้ว ACL เนี่ยคือชีวิตของนักบาสเลย อาการบาดเจ็บในครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เส้นทางบาสเกตบอลของอาวิดัสเนี่ยถึงกับต้องเป็นการพักเบรกไปเลย แล้วโค้ชที่ไหนล่ะครับ จะบ้าเลือดถึงขนาดที่ว่าสั่งให้นักกีฬาเนี่ยซ้อมจนกระทั่งบาดเจ็บที่ ACL ได้ มันมีความฉาวอยู่ครับเรื่องนี้โค้ชที่ทำหน้าที่ฝึกให้กับอาวิดัสเนี่ยเขาชื่อว่ากาเมลสกี้ครับ กาเมลสกี้เนี่ยเขาได้รับเงินใต้โต๊ะมาแลกกับการทำให้อาวิดัสไม่ได้เข้าไปอยู่ใน NBA ครับทำยังไงก็ได้ ให้อาวิดัสเนี่ยไม่สามารถเข้าไปเล่นใน NBA ได้ เนี่ยครับความต้องการที่ทำยังไงก็ได้ไม่ให้อาวิดัสสามารถเข้าไปเล่นใน NBA มันคือความต้องการของโซเวียตที่จะเก็บอาวิดัสไว้ใช้งานแต่เพียงผู้เดียวครับ มันหนักถึงขั้นว่าถ้าหากอาวิดัสเนี่ยได้ไปเล่นใน NBA เมื่อไหร่ครอบครัวของอาวิดัสอาจจะต้องตกอยู่ในอันตรายเลยทีเดียวโดนขู่ถึงขั้นนี้เลย และเวลาก็ล่วงเลยไปครับร่างกายของอาวิดัสก็เริ่มจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแต่ทว่า อาการบาดเจ็บที่ ACL เนี่ยมันน้อยคนเหลือเกินที่บาดเจ็บขั้นรุนแรงและสามารถกลับมาเล่นแบบปกติได้ แล้วสำหรับอาวิดัสเนี่ยร่างกายของเขาก็ไม่สามารถกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ต่อไปครับ ความเร็วและความคล่องแคล่วของเขามันตกหายไปอย่างชัดเจน เขาเหมือนกับกลายเป็นยักษ์สูง7ฟุต3นิ้วที่ดูเชื่องช้าสุดๆจากที่เคยลุยไปดังได้แบบปั้นแทบแตกเนี่ยคือตอนนี้การกระโดดให้ได้เนี่ยยังยากเลยครับ และด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่เขาเคยเจอเนี่ยมันก็ทำให้หนทางที่เขาจะกลับเข้าไปสู่ใน NBA มันยิ่งยากขึ้นไปอีก พอร์ตแลนด์ก็ไม่ต้องการที่จะเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บที่มันรุนแรงและพร้อมจะกลับมาทำร้ายเขาได้ทุกเมื่อแบบนี้ และก็อย่างที่บอกไปครับอเมริกากับโซเวียตก็ยังคงตีกันอยู่ดีครับในตอนนั้น แต่ทว่าเวลาผ่านไปเนี่ย สหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 อาวิดัสจึงได้เล่นกับทีมชาติที่เป็นบ้านเกิดของเขาในที่สุดครับ เขาลงสนามในฐานะผู้เล่นของทีมชาติลิทัวเนีย ถึงแม้ว่าร่างกายและก็ทักษะของเขามันจะถูกทำลายไปมากโขจากอาการบาดเจ็บเนี่ย แต่เขาก็ยังคงเป็นยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งโคตรๆอยู่ดีเรียกได้ว่าไปเจอกับใครเนี่ยก็ตบได้หมดครับถึงแม้ว่าประสิทธิภาพของเขามันจะเพียงแค่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นก่อนที่เขาจะบาดเจ็บ จากคำบอกเล่าของผู้เล่นในยุคนั้นนะครับอันเนี้ย เขาก็ยังคงเดินหน้าคว้าแชมป์แล้วแชมป์เล่าอยู่ดีครับผมต่อมาเขาได้เล่นให้กับเรอัลมาดริดในลีกสเปนแน่นอนว่าเขายังคงพามาดริดเนี่ยเดินหน้าคว้าแชมป์2สมัยซ้อนแถมยังได้รับ MVP ที่นี่อีก2สมัยต่างหาก เรียกได้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ไปเล่นที่ไหนเนี่ยก็กลายเป็นผู้เล่นที่ถล่มลีกเข้าไปทั่วนั่นเองครับผม เวลาก็ผ่านไปแล้วครับในตอนนี้ในปี 1995 ปัญหาเรื่องการเมืองมันไม่ได้รุนแรงเท่าที่เคยแล้วครับผมเขาสามารถที่จะกลับเข้ามาเล่นใน NBA ได้สักทีในวัย 31 ปี ใช่แล้วครับเขาเป็นรูกี้อายุ 31 ปี ซึ่งเมื่อเขาได้เข้าไปตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ของพอร์ตแลนด์เนี่ยทีมแพทย์ก็ถึงกับบอกเลยว่าร่างกายของอาวิดัสเนี่ยมันพังกว่าที่เขาคิดไปมากครับ อายุ 31 ปีแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขามันยังคนแก่อายุ 70 ยังไงอย่างนั้นเลย อย่างไรก็ตามครับ ดูเหมือนว่าสมองเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการเล่นบาสเกตบอลอยู่ดี อาวิดัสลงสนามให้กับพอร์ตแลนด์ในฐานะตัวสำรอง ลงสนามเฉลี่ยเกมละ 20 กว่านาที แต่เขากลับสามารถทำแต้มต่อเกมเนี่ยได้ถึง 14.5 แต้ม 8.1 rebound และ 1.8 แอสซิสต์โดยที่แต่ละครั้งที่เขาลงสนามเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ขยับตัวเลยด้วยซ้ำแล้วเรื่องที่ทำให้เขาแตกต่างจากเซนเตอร์ทั่วไปในยุคนั้นนะครับ ก็คืออาวิดัสเนี่ยเขามีความเป็น playmaker ที่น่าเหลือเชื่อมากๆสำหรับเซนเตอร์ เรียกได้ว่าราวกับเป็นนิโคลาโยคิชในยุคนั้นเลยทีเดียวครับผม การส่งบอลวิสัยทัศน์ของเขา มันน่าประหลาดใจโคตรๆเลยครับสำหรับในยุคนั้น เป็นเซนเตอร์คนแรกที่มีทักษะในการยิง 3 แต้มอีกต่างหาก และในเพียงแค่ rookie season ของเขาเนี่ยเขาทำให้พอร์ตแลนด์แข็งแกร่งขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ อาวิดัสในวัย 31 ปีเนี่ยพาพอร์ตแลนด์เข้าเพลย์ออฟ ในซีรีส์เพลย์ออฟนั้นถึงแม้ว่าพอร์ตแลนด์จะไปได้ไม่ไกลมากนัก แต่อาวิดัสที่แทบจะขยับตัวในสนามไม่ได้เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดในทีมในเพลย์ออฟตอนนั้นครับ ค่าเฉลี่ย 23.6 แต้มต่อเกม 10.2 rebound ต่อเกม นี่เลยครับความสุดยอดของอาวิดัส แต่ถึงว่าผลงานที่เขาได้สร้างมันจะน่าประทับใจสักแค่ไหนเนี่ย แต่ตอนที่เขาเข้ามาในลีกเนี่ย ตอนที่เขาอายุ 31 ปีแล้วนะครับ เขาได้เล่นต่อไปในลีกอีกแค่ 6-7 ปีเท่านั้นเอง แต่เขาก็ยังคงสร้างความประหลาดใจให้ทุกคนได้เห็นอย่างต่อเนื่องครับผม พร้อมทิ้งคำถามไว้ในใจว่า ถ้าอาวิดัสเนี่ยเข้ามาในลีกในช่วงที่เขายัง peak ๆมันจะเป็นยังไง ไม่แน่ว่าสิ่งที่เขาได้เป็นเนี่ยมันอาจจะเป็นเซนเตอร์ที่ดีสุดตลอดกาลไปจริง ๆ ก็เป็นได้ครับ ถ้าหากว่าปัญหาเรื่องการเมืองอะไรต่างๆ นานาไม่ได้เกิดขึ้นมาเนี่ยอาวิดัสอาจจะเป็น the GOAT ของวงการบาสเกตบอลไปแล้วก็ได้ สิ่งนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่แฟนบาสชาวต่างชาติเขาคุยเป็น what if อะไรประมาณนั้นครับ อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็แก้ไขไม่ได้แล้ว มันก็ผ่านไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาได้ทิ้งไว้ให้เราได้เห็นเนี่ยมันคือช่วงเวลาเพียงแค่7ปีใน NBA ของอาวิดัสเนี่ยแค่ 7 ปีเท่านั้น แต่เขาสามารถสร้างผลงานอันที่ยอมรับจนสามารถเข้าไปอยู่ใน Hall of Fame ได้ มันก็อดสงสัยและเสียดายไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับถามว่าเขาแข็งแรงเต็มร้อยในตอนที่เข้ามาเล่นใน NBA ประวัติศาสตร์ที่เขาจะสร้างขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงบาสเกตบอลที่เรารู้จักไปมากแค่ไหน เราก็ได้แค่คิดนั่นแหละครับ นี่เลยครับเรื่องราวที่เราได้หยิบมาเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านฟังในวันนี้นะครับ เรื่องราวของซาบอนิสผู้พ่ออาวิดัสซาบอนิสสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ what if อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้แต่คิดเท่านั้นว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันเกิดขึ้นจริง สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ มีคอนเทนต์ดีๆมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านรับชมอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม